โปรแกรม Hyaluronic Acid อันตรายไหม เลือกอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือควรทำหัตถการกับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการบวมช้ำเป็นก้อน หรือว่าเสี่ยงเข้าเส้นเลือดที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงนะคะ นอกจากนี้นะคะควรจะทำในคลินิกที่มีความสะอาดนะคะ คลินิกที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้นะคะฟิลเลอร์ที่ใช้สารเติมเต็มที่ใช้ก็ควรจะเป็นของแท้ที่สั่งตรงมาจากบริษัทด้วยค่ะ ก่อนการฉีดสารเติมเต็มนะคะ เราก็ควรจะตรวจเช็คนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ สามารถตรวจสอบกล่องยานะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อตรวจสอบของแท้ เช็คเลขล็อตจากบริษัทได้ด้วยค่ะ โปรแกรมฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ ควรเลือกใช้สาร Hyaluronic Acid แบบไหนนะคะคำตอบก็คือหลากหลายมากเลยนะคะ ซึ่งอยู่กับความต้องการของคนไข้ของแต่ละคนนะคะ แล้วก็อยู่ที่ใบหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะเลือกแก้ไขในแต่ละชั้นที่แตกต่างกันนะคะ บางคนมีปัญหาที่ชั้นลึก บางคนมีปัญหาที่ชั้นกลาง บางคนมีปัญหาที่ชั้นตื้นนะคะ เราก็จะเลือกฟิลเลอร์ที่มีความแข็งความนุ่มนะ มีค่า G prime นะคะ มีค่า cohesivity rheology ที่แตกต่างกันค่ะ